สายลมยามเช้า พัดแผ่วผ่านหน้าต่างห้องแคบๆ ในหอพักพนักงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังภักดีวัฒน์กรุ๊ป แสงแดดลอดผ่านม่านผืนบาง สะท้อนลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเอกสาร และหนังสือบัญชีที่ถูกเปิดค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืน พิมพ์ดาว หญิงสาววัย20ปลายๆลืมตาตื่นขึ้นมาก่อนนาฬิกาปลุก ด้วยนิสัยของคนขยัน เธอลุกจากที่นอน ทบทวนตารางงานในหัวอย่างรวดเร็ว ก่อนจะยิ้มจางๆ ให้กับภาพถ่ายของตาเพียงกับยายจันที่ตั้งอยู่ข้างเตียง วันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดนะดาว เพื่อตากับยาย ชีวิตของเธออาจไม่สวยหรู ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยดัง ไม่มีสกุล ไม่มีมรดก แต่สิ่งที่เธอมีคือศักดิ์ศรี และความรักที่จริงใจต่อผู้คนรอบตัว โดยเฉพาะกับเขา ชายผู้เป็นดั่งแสงอาทิตย์ในใจเธอ ทายาทคนโตของตระกูลภักดีวัฒน์เขาเป็นชายหนุ่มหน้านิ่ง สุขุม แต่อ่อนโยนกับทุกคนโดยเฉพาะกับพิมพ์ดาว แม้เธอจะเป็นแค่พนักงานบัญชีธรรมดา แต่เขากลับเลือกเดินเข้ามาหาเธออย่างเงียบๆ และมั่นคง จากบทสนทนาเล็กๆ ในห้องจัดงบ กลายเป็นสายตาที่มองหากันในห้องประชุม จากการเดินสวนกันบ่อยๆ กลายเป็นการนั่งกินข้าวด้วยกันตอนพักเที่ยง จนกระทั่งวันหนึ่ง พิมพ์ดาว ถ้าผมอยากพาคุณไปเจอแม่ ผมจะได้ไหม บ้านหลังใหญ่สไตล์โคโลเนียลกลางเมืองหลวง ถูกจัดอย่างหรูหรา ด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าแก่และกลิ่นน้ำอบอ่อนๆ คุณหญิงปิ่นมณี นั่งอยู่บนโซฟาหลุยอย่างสง่างาม หญิงสูงวัยที่ยังคงแต่งตัวประณีต รักษากิริยาท่าทางอย่างผู้ดีเก่า เธอมองลูกชายที่เดินเข้ามาพร้อมหญิงสาวคนหนึ่งด้วยสายตาเรียบเฉียบ พิมพ์ดาวก้มศีรษะไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีค่ะ คุณหญิง คุณหญิงปิ่นมณีเหลือบมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ก่อนจะหันมาหาวาทิต นี่หรอ ผู้หญิงที่ลูกจะเอาเข้าบ้านตระกูลภักดีวัฒน์พิมพ์ดาวหน้าเจื่อน มือที่ประสานกันแน่นเหงื่อซึม วาทิตตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ครับแม่ ดาวคือคนที่ผมรักและอยากใช้ชีวิตด้วย เสียงหัวเราะแผ่วๆดังออกมาจากริมฝีปากของคุณหญิง เด็กบัญชี ไม่มีสกุล ไม่มีพื้นเพ แค่หน้าตาพอไปวัดไปวาได้เท่านั้นน่ะหรอ น้ำเสียงของคุณหญิงเต็มไปด้วยความเย้ยหยันอย่างไม่ปิดบัง ลูกจะลดเกียรติของวงตระกูลเพื่อลงไปคบกับผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้จริงเหรอวาทิต วาทิตขยับเข้าไปยืนข้างพิมดาว สายตาเขามั่นคง ผมไม่เชื่อว่าสกุลจะเป็นเครื่องวัดค่าของคนครับแม่ ดาวไม่เคยขออะไรจากผมเลย เธอขยัน ซื่อสัตย์ รักครอบครัว และไม่เคยดูถูกใครเหมือนบางคนที่มีแต่ชื่อแต่ไร้หัวใจ เมื่อกลับถึงหอพัก พิมดาวนั่งนิ่งอยู่นาน เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ในใจกลับหนักอึ้งกับคำดูถูกที่เจ็บยิ่งกว่าการตบหน้า เธอไม่มีหัวนอนปลายเท้า เธอไม่มีค่าในสายตาฉันเลย เธอไม่โกรธ ไม่เกลียด แค่รู้สึกไร้ตัวตนอย่างแท้จริง แต่วาทิตกลับโทรหาเธอในคืนนั้น ดาว อย่าเก็บคำพูดของแม่มาทำร้ายตัวเองนะ ผมรู้ว่าคุณมีค่ามากกว่านั้น และผมก็อยากให้คุณเป็นเมียผมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย1 เดือนต่อมา ณ สำนักงานเขต พิมดาวสวมชุดเรียบๆ ถือทะเบียนสมรสในมืออย่างเงียบงัน ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีแหวนเพชร ไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีคำอวยพร มีเพียงรอยยิ้มบางๆของเธอกับมือของวาทิตที่กุมมือเธอไว้แน่น ต่อให้ทั้งโลกจะไม่รับรู้ แต่ฉันรู้ว่าเธอคือเมียฉันดาว พิมดาวหลับตาลงซึมซับคำพูดที่อบอุ่น แม้จะไม่มีใครต้อนรับ แต่หัวใจเธอกลับเต็มไปด้วยแสงอ่อนๆของผู้ชายคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าของเธอ แม้ไม่มีสกุลใดเคียงข้าง เสียงรองเท้าส้นแหลมกระทบพื้นหินอ่อนของคฤหาสน์ภักดีวัฒน์ดังเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ ทุกก้าวที่พิมดาวเดินเข้าไปในบ้านนั้น เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น แม้จะถือทะเบียนสมรสอยู่ในมือ แม้จะเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย แต่สำหรับบ้านหลังนี้ เธอก็เป็นเพียงสะใภ้ไร้สกุล หลังจากจดทะเบียนสมรสกับวาทิต พิมดาวก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านภักดีวัฒน์ตามคำขอของเขา แม้จะไม่อยากสร้างปัญหา แต่เธอก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของใจสองคนอีกต่อไป ทันทีที่รถจอดหน้าประตูบ้าน สายตาของบ่าวไพร่และแม่บ้านหลายคนก็มองมาที่เธอด้วยความสงสัย บางคนกระซิบกระซาบ บางคนหัวเราะเบาๆ นี่เหรอสะใภ้ใหม่ เหมือนคนมาเฝ้าคนป่วยมากกว่าเจ้าสาว เมื่อเดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ คุณหญิงปิ่นมณีก็ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ใบหน้าเรียบเฉียบเยือกเย็น จะเอาอะไรขึ้นไปบนห้อง ไม่ต้องให้แม่บ้านช่วยนะจ๊ะสะใภ้ไร้สกุลต้องรู้จักทำเอง นี่ไม่ใช่โรงแรม อย่าเอาอุปนิสัยคนชั้นล่างมาใช้ในบ้านนี้ พิมดาวไม่ได้ตอบโต้อะไร เธอก้มศีรษะเบาๆ ก่อนจะลากกระเป๋าเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนเพียงลำพัง วาทิตพยายามจัดห้องส่วนตัวให้พิมดาวอย่างดีที่สุด แม้จะรู้ดีว่าแม่ไม่ยินดี แต่เขาก็อยากให้เมียมีพื้นที่เป็นของตัวเอง ดาว ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวอีกหน่อยแม่ก็คงเข้าใจ ฉันไม่สนว่าเธอไม่มีสกุล ฉันสนแค่ว่า เธอคือคนที่ฉันเลือก คำพูดของวาทิตเหมือนร่มกลางพายุ แต่พิมดาวรู้ดีว่าการอยู่ในบ้านนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เช้าวันต่อมา เธอลงมาอย่างเรียบร้อย พร้อมกับเสื้อผ้าเรียบง่าย มัดผมรวบอย่างเรียบร้อย เตรียมจะร่วมโต๊ะอาหารเช้าตามธรรมเนียม แต่กลับพบว่า โต๊ะอาหารว่างเปล่า ไม่มีใครรอเธอ ไม่มีจาน ไม่มีเก้าอี้สำหรับเธอ มีเพียงเสียงคุณหญิงที่นั่งจิบชาอย่างสง่างาม แล้วกล่าวขึ้นโดยไม่เงยหน้ามองด้วยซ้ำ ถ้าอยากกินก็ไปกินหลังบ้านกับคนใช้ อย่าคิดว่าจะได้นั่งร่วมโต๊ะกับฉันเพียงเพราะทะเบียนสมรสแผ่นเดียว บ่าวในครัวถึงกับชะงัก ไม่มีใครกล้าพูดอะไร พิมดาวยิ้มบางๆ แล้วเดินกลับขึ้นห้องไป โดยไม่กล่าวคำใด ในวันเดียวกันนั่นเอง เธอได้พบกับณัฐวราสะใภ้ใหญ่ของบ้าน ภรรยาของน้องชายวาทิต ณัฐวราแต่งกายหรูหรา ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า น้ำหอมกลิ่นแรง และสายตาเฉียบคม สะท้อนความไม่เป็นมิตร เธอนี่นะ โชคดีจังเลย ได้วาทิตมาเชยชม ทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไรเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะไม่แย่งอะไรจากเธอหรอก แค่จะช่วยดูแลให้อยู่ในกรอบของบ้านนี้ก็พอ เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ต่างจากมีดปลายแหลมที่จ่อคอพิมพ์ดาวอยู่ตลอดเวลา ค่ำวันนั้น พิมพ์ดาวนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ยามที่แสงไฟจากถนนสะท้อนเข้ามาในห้อง แม้จะมีห้องนอนส่วนตัว เตียงนุ่ม หมอนหอม แต่นี่คือบ้านที่เธอรู้สึกเหงาที่สุดในชีวิต ก่อนเธอจะหลับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ วาทิตเดินเข้ามาในห้องอย่างเงียบๆ เขานั่งลงข้างเตียง กุมมือเธอเบาๆ ดาว ถ้าเธอทนไม่ไหว เราจะออกไปอยู่กันเองก็ได้ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บเพราะครอบครัวฉัน แต่พิมพ์ดาวกลับส่ายหน้า ฉันไม่ยอมแพ้หรอกวาทิต เพราะฉันไม่ได้แต่งงานเพื่อหนี แต่ฉันแต่งงานเพราะฉันรักคุณ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดแชทเก่าที่เคยคุยกับยายจัน คนดี อยู่ที่ไหนก็เป็นคนดี ไม่ต้องกลัว เธอหลับตาลงแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลเงียบๆ ในบ้านหลังใหญ่ที่ไม่ต้อนรับเธอแม้แต่นิดเดียว เวลาผ่านไป1 สัปดาห์นับตั้งแต่พิมพ์ดาวย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านภักดีวัฒน์อย่างเงียบงัน ไม่มีพิธีต้อนรับ ไม่มีการกล่าวขาน และแน่นอนไม่มีการยอมรับ แม้เธอจะพยายามวางตัวดี พูดจานุ่มนวล ช่วยเหลืองานบ้าน ร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของตัวเอง ไม่เรียกร้องสิ่งใด แต่กลับถูกปฏิบัติอย่างเย็นชา ราวกับเธอคือเงาที่ไม่มีตัวตน นั่นมันเกินไปหรือเปล่าคะ เสียงเย้ยหยันของณัฐวราสะใภ้ใหญ่ ดังขึ้นทันที ที่เห็นพิมพ์ดาวยกมือไหว้ตอนเช้า สะใภ้ภักดีวัฒน์ต้องตื่นก่อนแม่สามี ไม่ใช่นอนตีพุงอยู่ห้องจน8 โมง พิมพ์ดาวยิ้มบางๆ ก่อนจะกล่าวขอโทษเบาๆ เธอเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล หลังไปดูแลตาที่ล้มที่บ้านต่างจังหวัด และเพิ่งถึงกรุงเทพเมื่อรุ่งสาง ขอโทษค่ะพี่วรา ดาวเพิ่งกลับมา ณัฐวราหัวเราะเยาะเบาๆ พลางพูดให้ได้ยินกันทั้งบ้าน กลับมาแบบไม่บอกใคร ทำเหมือนบ้านนี้เป็นที่พักรายวัน เอ๊ะ หรือเธอคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของ โต๊ะอาหารที่ไม่มีเก้าอี้ของเธอ ในทุกมื้อเช้าและเย็น โต๊ะอาหารหรูประดับเครื่องถ้วยชาม กระเบื้องเคลือบฝรั่งเศส ถูกจัดเรียงอย่างงดงาม มีเก้าอี้ครบสำหรับสมาชิกครอบครัว ยกเว้นเธอ คุณหญิงปิ่นมณีสั่งกับปากว่า ไม่ต้องจัดที่ให้นางสะใภ้คนใหม่ ฉันไม่กินข้าวร่วมกับคนที่ไม่มีชาติกำเนิด พิมพ์ดาวจึงต้องไปนั่งกินข้าวกับแม่บ้านที่หลังบ้าน ทั้งที่เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายของวาทิต เธอได้แต่นั่งเงียบ กินข้าวจืดๆ โดยมีเสียงหัวเราะจากห้องอาหารใหญ่ดังลอดออกมา วาทิตกลับบ้าน แต่ไม่ได้กลับมาหาเธอ วาทิตทำงานจนดึกทุกวัน หลังแต่งงานเขาย้ายไปนอนที่คอนโดกลางเมือง โดยบอกว่าสะดวกเรื่องงาน พิมพ์ดาวไม่เคยปริปากว่าเสียใจ แต่ในใจกลับเงียบงันและเปลี่ยวเหงาเหลือเกิน บ่ายวันหนึ่ง ขณะพิมพ์ดาวรดน้ำต้นไม้บริเวณสวนหลังบ้าน เสียงสั่นๆของคนชราก็ดังขึ้นด้านหลัง ต้นโมกต้นนี้น่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกใบใหม่เข้าใจไหมหลาน เธอหันไปพบหญิงชรารูปร่างเล็ก ผมขาว ผิวซีด แต่ดวงตาคม คือคุณย่าเกสร มารดาของคุณหญิงปิ่นมณี ย่าของวาทิต นั่งอยู่ในรถเข็น มองเธอด้วยสายตาแตกต่างจากคนอื่นๆในบ้าน ย่าขอถามหน่อย รู้ไหมว่าทำไมแม่วาทิตถึงไม่ยอมรับเธอ พิมดาวนิ่งไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เพราะดาวไม่มีอะไรค่ะ ไม่เหมาะจะเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ คุณย่ายิ้มเอ็นดูเล็กน้อย ไม่ใช่หรอกลูก เพราะเธอดีเกินไปต่างหาก แม่ผัวประเภทนั้นกลัวสะใภ้ดีจะไปกลบอำนาจเขา คืนนั้นพิมดาวนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองแสงไฟจากคฤหาสน์ใหญ่ที่ไม่ได้มีที่สำหรับเธอ เธอหลับตาลงช้าๆ แล้วปล่อยน้ำตาไหลเงียบๆ เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจที่ไม่มีใครต้อนรับ แต่เพราะเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันแต่งงานมาเพื่ออะไร เพื่อเป็นภรรยา หรือเป็นแค่เงาเงียบๆในบ้านของเขา เสียงกาน้ำเดือดดังก้องในครัวหลังบ้าน กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ลอยคลุ้งไปทั่วบ้านใหญ่ แต่บนโต๊ะอาหารในห้องรับแขก มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆจากสะใภ้ใหญ่และคุณหญิงปิ่นมณี พิมดาวนั่งอยู่ในครัว เลื่อนช้อนในชามข้าวเบาๆ มองไปนอกหน้าต่าง ท่ามกลางความคึกคักของบ้าน เธอกลับเหมือนเป็นอากาศที่ไม่มีใครสนใจ ตั้งแต่แต่งงานมา วาทิตไม่เคยนอนบ้านเกิน2 คืนต่อสัปดาห์ เขาให้เหตุผลว่างานยุ่ง แต่พิมดาวรู้ดีว่าความยุ่งไม่ใช่เหตุผลเดียว เขาคงอึดอัดที่ต้องเลือกระหว่างภรรยากับแม่ เธอไม่เคยโทษเขา เพราะเข้าใจว่าเขาก็อยู่ตรงกลาง แต่ในใจก็อดไม่ได้ที่จะเจ็บทุกครั้งที่ตื่นมาในห้องว่างเปล่า ข้อความที่ไม่มีคำตอบ คิดถึงนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ข้อความจากพิมพ์ดาวถูกส่งไปเวลา3 ทุ่มตรง แต่เวลาผ่านไปจนถึงเช้า หน้าจอก็ยังคงเงียบงัน ย่าเกสรยังคงเรียกเธอไปคุยที่สวนหลังบ้านบ้างในบางวัน แม้จะพูดไม่มาก แต่อ้อมแขนของคนแก่คนนั้นอบอุ่นยิ่งกว่าใครในบ้านนี้ ย่าเองก็เคยเป็นสะใภ้ที่ไม่มีใครต้อนรับเหมือนกันนะดาว แต่จำไว้นะลูก คนที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดเก่งหรืออวดดี แต่คือคนที่ยังยิ้มได้แม้จะมีน้ำตาในใจ คำพูดนั้นเหมือนฝนที่ตกลงกลางใจพิมพ์ดาว เธอยิ้มให้ย่าทั้งที่น้ำตารื้น ดาวจะอดทนค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่าสะใภ้ไร้สกุลคนนี้ก็มีคุณค่า วันหนึ่ง มีพัสดุจากต่างจังหวัดส่งมาถึงหน้าบ้าน ชื่อผู้ส่งคือยายจัน ในกล่องมีเพียงถุงผ้าสีซีดเก่าๆ กับจดหมายลายมือหวัดๆว่า ยายฝันร้ายทุกคืน ฝันว่าหลานนั่งร้องไห้อยู่กลางบ้านใหญ่ ยายเลยส่งเสื้อย้อมครามมาให้ เอาไว้ใส่ตอนเหงาๆ มันอาจจะไม่หรู แต่มันห่อหัวใจยายที่รักหลานที่สุดนะลูก พิมพ์ดาวแน่นิ่ง น้ำตาหยดลงบนจดหมายนั้น เสื้อเก่าๆผืนนั้น อบอุ่นกว่าสิ่งใดที่เธอมีในคฤหาสน์หลังนี้ ณัฐวราเริ่มใช้เล่ห์กลมากขึ้นทุกวัน เธอมอบหมายงานให้พิมพ์ดาวเหมือนคนรับใช้ เช่น ให้ช่วยเตรียมของว่างให้แขกทั้งที่ไม่เคยสอน ให้ช่วยจัดชุดออกงานให้คุณหญิงโดยไม่มีคนช่วย บอกแม่บ้านให้ไม่ต้องรับคำสั่งจากพิมพ์ดาว เมื่อพิมพ์ดาวทำพลาดก็จะโดนด่าอย่างเจ็บแสบ คนไม่มีพื้นฐานผู้ดี มันก็จะทำอะไรไม่เป็นแบบนี้ละค่ะคุณแม่ วันหนึ่ง พิมพ์ดาวทนไม่ไหว เธอตัดสินใจโทรหาวาทิต วาทิต ดาวอยู่ไม่ได้แล้ว ดาวเหนื่อย ดาวเจ็บไปหมดแล้ว เสียงเขาที่ตอบกลับมา แผ่วลงผิดปกติ ขอโทษนะดาว ตอนนี้ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน เราคุยกันทีหลังได้ไหม พิมพ์ดาวนิ่งงัน เหมือนหัวใจเธอร่วงลงมาจากอก ทีหลัง คำนี้มันห่างไกลจาก ตอนนี้ และตอนนี้ คือเวลาที่เธอต้องการเขาที่สุด คืนนั้นเธอจุดเทียนดวงเล็กๆที่หัวเตียง หลับตาและพูดกับตนเองเบาๆ ดาวไม่ขอให้ใครรัก ดาวไม่ขอให้ใครยอมรับ ขอแค่ดาวยังรักตัวเองพอที่จะไม่พังเพราะคำดูถูก เช้าวันหนึ่งในต้นฤดูหนาว สายลมเย็นพัดผ่านกระจกบานใหญ่ของห้องรับแขกในบ้านภักดีวัฒน์ เสียงโทรศัพท์ของวาทิตดังขึ้นไม่หยุด เสียงจากปลายสายเต็มไปด้วยความกังวล คุณวาทิตครับ มีปัญหาเรื่องงบประมาณของโครงการใหม่ครับ บัญชีรับเหมาเบิกเงินล่วงหน้าโดยไม่มีเอกสารหลักฐานรองรับ สื่อเริ่มได้กลิ่น และอาจจะลงข่าวภายในอาทิตย์นี้ครับ วาทิตนั่งไม่ติดเก้าอี้ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางบัญชีธรรมดา มันคือการตั้งใจทุจริต และคนที่ดูแลโครงการนั้นคือณัฐวรา เมื่อพยายามเรียกมาคุยสะใภ้ใหญ่กลับอ้างว่าป่วย ส่วนคุณหญิงก็ปิดประตูสนิท ไม่ยอมให้วาทิตรื้อเรื่องในครอบครัว วาทิตนั่งอยู่ในห้องทำงานจนดึก พิมพ์ดาวเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมแฟ้มเอกสารที่เธอเคยเก็บไว้ เธอเงียบ แต่แววตาแน่วแน่ วางแฟ้มลงตรงหน้าเขา ดาว มีหลักฐานที่อาจช่วยคุณได้ค่ะ วาทิตเงยหน้าขึ้น สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ ดาว เธอรู้เรื่องนี้มานานแล้วเหรอ ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก พิมพ์ดาวสบตาเขาอย่างอ่อนโยน เพราะตอนนั้นคุณยังไม่พร้อมจะฟังใครนอกจากแม่ วาทิตนิ่งไป มือกุมแฟ้มเอกสารแน่น ความรู้สึกผิดตีขึ้นในใจเขาอย่างรุนแรง เขาคือคนที่ทิ้งผู้หญิงคนนี้ไว้ในบ้าน ปล่อยให้เธอเผชิญทุกคำดูถูกเพียงลำพัง แต่สุดท้าย คนที่ยังยื่นมือให้เขาไม่จม กลับเป็นเธอคนเดียว ดาว ฉันขอโทษ ฉันมันโง่ที่ไม่เห็นค่าเธอ น้ำเสียงของวาทิตแผ่วลง ราวกับยอมจำนนต่อความรู้สึก พิมดาวเพียงยิ้มบางๆก่อนพูดเบาๆ ดาวไม่ต้องการให้ใครเห็นค่า ดาวแค่อยากให้คนที่รัก รอดพ้นจากเรื่องแย่ๆ วันรุ่งขึ้น วาทิตนำเอกสารเข้าแจ้งกับผู้ถือหุ้นทันที ณัฐวราถูกเรียกมาสอบ และไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนใดได้ เสียงกระซิบกระซาบในบริษัท เริ่มเปลี่ยนทิศ จากการนินทาเมียไร้สกุล กลายเป็นความชื่นชมในความกล้าของพิมดาว หลังจากเหตุการณ์คลี่คลาย วาทิตประกาศให้พิมดาวดูแลฝ่ายการเงินพิเศษ แม้คุณหญิงจะยังไม่เต็มใจ แต่ไม่อาจคัดค้านได้ เย็นวันหนึ่ง ขณะพิมดาวกำลังรดน้ำต้นไม้ คุณหญิงปิ่นมณีก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆ สีหน้าเรียบเฉย แต่น้ำเสียงนุ่มลงกว่าครั้งก่อน ฉันไม่ได้ชอบเธอ แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีเธอ ตระกูลเราคงได้อับอายขายหน้าไปแล้ว อย่าคิดว่าฉันจะรักเธอ แต่วันนี้ฉันจะไม่ขวางทางลูกฉันอีก พิมดาวยิ้มบางๆ คำว่ารักเธอไม่ได้หวัง แต่ยอมรับนี่มากเกินพอแล้ว คืนนั้นพิมดาวนั่งมองฝนพรำจากระเบียงห้อง วาทิตเดินมานั่งข้างๆ แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะดาว ที่ไม่เดินหนีฉัน ต่อจากนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอสู้คนเดียวอีกแล้ว มือเขาจับมือเธอแน่น ไม่ใช่เพราะกลัวเธอจะหนี แต่เพราะเขากลัวจะเสียหัวใจของตัวเองไปตลอดกาล เช้าวันใหม่ในบ้านภักดีวัฒน์อากาศอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ดอกโมกที่พิมพ์ดาวรดน้ำทุกวัน ออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้น กลิ่นหอมจางๆของมันลอยคลุ้งไปถึงระเบียงห้อง คุณย่าเกสรที่ยิ้มบางๆ พลางเอ่ยว่า ต้นไม้ยังรู้คุณคน แล้วคนล่ะ จะใจดำได้ถึงไหนเชียว หลังจากเหตุการณ์ทุจริตในบริษัทถูกเปิดเผย ณัฐวราถูกปลดจากการบริหาร และถอนหุ้นบางส่วน ชื่อเสียงของตระกูลภักดีวัฒน์ที่เกือบเสียหาย ได้รับการกู้กลับอย่างสง่างาม และคนที่ไม่มีใครเคยมองเห็น กลับกลายเป็นผู้กอบกู้ โดยไม่เคยเอ่ยอ้างแม้แต่คำเดียว คุณหญิงปิ่นมณียังไม่เคยพูดคำว่า ขอบคุณ แต่การที่เธอให้พิมพ์ดาวนั่งร่วมโต๊ะอาหาร ให้แม่บ้านเตรียมเก้าอี้ไว้ข้างๆ ให้ห้องใหม่อยู่ชั้นเดียวกับวาทิต ให้เธอจัดสวนหน้าบ้านที่ไม่เคยอนุญาตใครแตะต้อง สิ่งเหล่านั้นคือคำพูดที่ไม่ต้องพูด ฉันอาจไม่รักเธอ แต่ฉันยอมให้เธอเป็นหนึ่งในบ้านนี้ วาทิตจัดเลี้ยงเล็กๆ ฉลองครบรอบแต่งงานปีแรก ไม่มีแขกผู้มีชื่อเสียง ไม่มีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ มีแค่คนในบ้าน มีคุณย่า มีแม่บ้านที่เธอเคยกินข้าวด้วย มีตายายของพิมพ์ดาวที่ขึ้นรถบัสจากต่างจังหวัดมาถึงเช้ามืด คุณหญิงไม่ได้พูดอะไร แต่ออกมายืนรับแขกด้วยตนเอง เมื่อพบตาจัน เธอยกมือไหว้พร้อมกับน้ำเสียงสุภาพว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณตา คุณยาย นั่นคือคำขอโทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
คืนนั้น พิมพ์ดาวนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าห้อง เธอหยิบกระดาษขึ้นมา เขียนจดหมายถึงตัวเองว่า ดาว คนที่เคยไม่มั่นใจ คนที่เคยคิดว่าไร้ค่า ตอนนี้เธอมีเก้าอี้ของตัวเองที่โต๊ะอาหารแล้วนะ เธออาจไม่มีสกุล ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีเพชรพลอย แต่เธอมีหัวใจที่คนทั้งบ้านยอมรับ และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุด วาทิตยังคงเป็นคนอบอุ่นแบบเดิม แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ปล่อยให้เธอร้องไห้คนเดียวอีกต่อไป เขาเรียนรู้ที่จะฟังเธอ เรียนรู้ที่จะปกป้องเธอ และเรียนรู้ว่า เมียที่ไม่มีสกุลอาจจะมีค่ามากกว่าสะใภ้พันล้าน ศักดิ์ศรีของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อในทะเบียนบ้าน แต่อยู่ที่การกระทำและหัวใจที่ยอมลุกขึ้นสู้โดยไม่เหยียบใคร พิมพ์ดาวไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก แต่กลับได้ความรักโดยไม่ต้องพยายามฝืนอะไรเลย